อันนี้กวางตุ้งอัน วันนี้เราไปเซเว่นกุดเรือคำมานะคะ เป็นเซเว่นที่เปิดใหม่ ไม่รู้จะซื้ออะไรบ้างก็เลยเดินเข้าไปดูในเซเว่นว่าเราขาดอะไรบ้างนะคะ ก็เลยซื้อมานี่เลยนะคะ อันนี้น้ำมันมะพร้าว อันนี้เอาไว้กินตอนที่แบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรกินกลางคืน อันนี้พริกป่นซื้อแบบนี้น่าจะสะอาดกว่า อันนี้พริกแห้งนะ ไม่ได้ไปตลาดก็เลยซื้อ ติดไว้นะคะ อันนี้ปลากระป๋องเอาติดไว้ด้วย อันนี้พริกแกงเผ็ดปกติก็จะตำเองนั่นแหละ แต่ว่าคราวนี้ก็ เอาไว้ก่อนเผื่อเราจะได้ใช้เลย อันนี้เอาไว้เผื่อต้มจืดซุปก้อนนะคะ อันนี้น้ำพริกอันเล็กๆนะคะ น้ำพริกข่ากับน้ำพริกแมงดาเอาไว้เผื่อเรา กินกับผักดิบนะคะ อันนี้เลยซอสพริกขวดเล็ก น้ำตาลทราย ที่เราซื้อแบบนี้มาคือ เหมือนว่าถ้าหมดปุ๊บเราก็เอาน้ำตาลทรายเราใส่ได้ คือต้องการนี่แหละต้องการภาชนะที่ใส่นี่แหละนะคะ เพราะว่าเขาเขียนพอดีเลยว่าซูก้าก็คือน้ำตาล อันนี้ก็คือปลาร้า อันนี้ก็เอาติดไว้นะคะกะทิขวด ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ อันนี้เสื้อกันฝนเดี๋ยวจะไว้ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้ขนมขบเคี้ยวนิดนึง เอาไว้เผื่อนึกอยากกิน ของขบเคี้ยว อันนี้ก็จะเป็นทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นรสมะพร้าว อันนี้ก็จะเป็นถั่วเขียว อันนี้ลูกเหม็นนะคะ อันนี้ลูกเหม็น แต่เราจะหาซื้อที่แบบที่เขาเอาไปใส่นะไม่มี เดี๋ยวเราใช้วิธีการประยุกต์ดัดแปลงเอา เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะว่าจะเอาไปใส่ในอะไรนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไว้ตามทั่วไป เห็นเขาบอกว่า การพวกงูพวกอะไรได้ด้วยนะคะ อันนี้ยาย้อมผม อันนี้นมจืดแอนลีนนะคะ นี่เลย ขนมจีนอบแห้งเอาไว้เผื่อตำส้มตำแล้ว แบบนี้มันจะเหนียวเหนียวดีกว่าขนมจีนที่เราซื้อมาสดๆนะคะ แล้วอันนี้ก็สามารถเราจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ออกมาทำมากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถแบ่งได้ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราซื้อแบบนั้นมามันก็จะเก็บไว้ไม่ได้ นี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้น้ำยาซักผ้า นี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสมุนไพรนะคะ ก็เผื่อเราไม่ได้ออกไปซื้อข้างนอกนะ มันก็จะง่าย เดี๋ยวเราดูวิธีการทำของเขาที่เขาบอกมานะคะ อันนี้เผื่อนึกอยากกินเอาเป็นเส้นหมี่มา แล้วนี่จะเอาไว้ในห้องน้ำนะคะ และนี่เลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ข้าวสารนะคะไอ้ลอมเอาข้าวหอมมะลิ 100% มา เขาบอกว่าอันนี้จะแบบจะนุ่มกว่าหอมกว่ายี่ห้ออื่น เพราะอันนี้จะแพงกว่ายี่ห้ออื่นนิดนึง แต่เป็นข้าวหอมมะลิใหม่ 100% นะคะ นี่ อันนี้ซื้อถุง 5 โลมาเลย วันนี้ไปเซเว่น ก็เลยซื้อมา มันใกล้หน่อยถ้าไปตลาดบ้านม่วงมันไกลนะคะเป็นสิบสิบกิโล เดี๋ยวเราก็จัดของเข้าที่เอาไว้ใช้เอาไว้เวลาที่ เราไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ที่จริงก็ไม่ได้อะไรมามากหรอกมันเป็นของเอาไว้เป็นเครื่องปรุงมากกว่า